สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เป็นกรมที่มีภารกิจหลักในการสนับสนุนหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับ ให้สามารถดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางด้านการบริหารจัดการ ควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยเครื่องมือแพทย์ โครงสร้างอาคารสถานพยาบาล การบริการและการคุ้มครองประชาชนด้านระบบบริการสุขภาพ ให้ได้รับบริการที่มีมาตรฐานและปลอดภัย
โดยการดูแลควบคุมและกำกับสถานพยาบาลของเอกชน ทั้งโรงพยาบาลและคลินิก รวมไปถึงสถานประกอบการเพื่อสุขภาพต่างๆ เช่น นวดเพื่อสุขภาพ สปาเพื่อสุขภาพ ให้มีการดำเนินการที่ได้มาตรฐาน และเป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งนอกจากประชาชนชาวไทยจะได้รับการบริการที่ดีแล้ว ก็ยังเป็นการส่งเสริมนโยบาย Medical Hub และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศ สร้างรายได้ถึงปีละกว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ขณะเดียวกันก็มีการส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบสุขภาพภาคประชาชน โดยการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ให้มีความรู้ความชำนาญทางสุขภาพในสาขาต่างๆ เพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพของคนในชุมชน และที่สำคัญยังคอยสอดส่องเฝ้าระวังการทำงานของหน่วยงานภาครัฐให้เกิดความโปร่งใส รวมทั้งยังมีการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับประชาชน ด้วยกระบวนการสุขศึกษาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงกฎหมายที่มีอยู่เดิม และพัฒนากฎหมายใหม่ๆ ให้ทันสมัย สอดคล้องกับสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก อย่างเช่น กฎหมายเกี่ยวกับการอุ้มบุญเป็นต้น ส่วนการคุ้มครองประชาชนด้านการบริการสุขภาพ นอกจากจะมีการเฝ้าระวังและการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้ว ยังได้มีการจัดช่องทางให้ประชาชนได้แจ้งข้อมูลสถานพยาบาลเถื่อน หมอเถื่อน ผ่านระบบ call center และ Facebook ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ และดำเนินการตามกฎหมายอีกด้วยครับ
และทั้งหมดนี้ก็เพื่อพิทักษ์สิทธิของประชาชน ให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน อันจะส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นับเป็นกรมทางวิชาการที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ และเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของประเทศ สร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชน รวมทั้งสนับสนุนกระบวนการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
นอกจากนี้ยังมีภารกิจในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพ ด้วยการรับรองคุณภาพ ห้องปฏิบัติการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ชีววัตถุ สมุนไพร และการชันสูตรโรค ทั้งของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ให้มีคุณภาพไปตามมาตรฐานระดับสากลครับ
รวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพระบบห้องปฏิบัติการ ที่สามารถรับมือกับภัยพิบัติที่เกิดจากโรคติดต่อร้ายแรงสูงต่างๆ เช่น โรคอีโบลา โรคเมอร์ส รวมทั้งภัยก่อการร้ายทางชีวภาพ เพื่อให้สามารถตรวจพิสูจน์ยืนยันได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว มีระบบการส่งต่อตัวอย่างสิ่งส่งตรวจที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพ และยังมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบห้องปฏิบัติการในระดับภูมิภาคอีกด้วยค่ะ
ไม่เฉพาะแต่งานทางวิชาการเท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ทั้งยา อาหาร เครื่องสำอาง สมุนไพร หรืออื่น ๆ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตามนี้เลยครับ
เรายังได้มีการคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ได้ง่ายและสะดวกขึ้น เช่น ชุดทดสอบอย่างง่ายที่ตอนนี้มีมากกว่า 20 รายการ อาทิ ชุดทดสอบสารปนเปื้อนในอาหาร ชุดทดสอบหายาฆ่าแมลงในผักผลไม้ หรือชุดตรวจสารต้องห้ามในเครื่องสำอางเป็นต้นค่ะ
อย่าง Leotap อันนี้นะครับก็คือนวัตกรรมชิ้นล่าสุดที่นักวิจัยที่นี่นะครับได้คิดค้นและก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อกำจัดยุงที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น บุคลากรของที่นี่ยังคงมุ่งมั่น คิดค้นและก็พัฒนาต่อไป เพื่อคนไทยและประเทศไทยของเราครับ อย.เป็นหนึ่งหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข ที่คนทั่วไปต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่รู้จักชื่อเต็มๆของอย.นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากับกรม และมีผู้บริหารสูงสุดที่เรียกว่าเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับ
และถ้าจะพูดถึงภารกิจของอย.สำคัญที่สุดก็คือการปกป้องและคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น อาหาร ยา เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน โดยอย.มีการกำกับดูแลให้ทุกผลิตภัณฑ์มีการดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง อาทิ กฎหมายว่าด้วยอาหาร กฎหมายว่าด้วยยา กฎหมายว่าด้วยเครื่องสำอาง กฎหมายว่าด้วยเครื่องมือแพทย์ เป็นต้น และยังต้องคอยติดตามเฝ้าระวัง ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ตรวจสถานประกอบการที่ผลิตผลิตภัณฑ์นั้น รวมไปถึงการโฆษณาผลิตภัณฑ์นั้นๆ ไม่ให้เป็นการโฆษณาที่ขัดกับกฎหมาย หรือเข้าข่ายหลอกลวง โอ้อวดสรรพคุณเกินจริงด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้ผู้บริโภคมีความรู้ความเข้าใจ และมีพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ถูกต้อง รู้จักตรวจสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆ และร้องเรียนหากพบผลิตภัณฑ์ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งทางสายด่วนอย. 1556 และอย. Smart Application เพื่อปกป้องสิทธิของตนเอง หรืออาจเรียกได้ว่าเป็น Smart Consumer นั่นเองครับ
นอกจากนี้อย.ยังมีภารกิจสำคัญในการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท และกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษ โดยควบคุมกำกับการนำเข้าและเบิกจ่ายวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท เพื่อประโยชน์ในการใช้บำบัดรักษาทางการแพทย์ ไม่ให้มีการรั่วไหลออกจากระบบ รวมทั้งยังเป็นหน่วยเก็บรักษายาเสพติดให้โทษของกลางที่คดีสิ้นสุดแล้ว เพื่อรอการเผาทำลายในแต่ละปีด้วยค่ะ
และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการที่จะต้องมีการจดแจ้ง ขออนุญาต หรือขึ้นทะเบียนยาอาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ อย.ก็ได้จัดให้มีศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จ ร่วมกับมีการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยทำให้การดำเนินการเรื่องต่างๆ มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ มีคุณภาพปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ผู้ประกอบการไทย ก้าวไกลสู่สากลครับ